สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาท่องสูตรคูณแม่ 2 ถึงแม่ 6 กันนะคะ ไปเริ่มท่องสูตรคูณกันเลยค่ะ สูตรคูณแม่ 2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 12 24 สูตรคูณแม่ 3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 30 31 33 32 36 สูตรคูณแม่ 4 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 40 41 44 42 48 สูตรคูณแม่ 5 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 50 51 55 52 60 สูตรคูณแม่ 6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 60 61 66 62 72